ทฤษฎีว่าด้วยเรื่องจนทฤษฎีว่าด้วยเรื่องรวยทฤษฎีของโลกใบนี้ทฤษฎีการดำรงชีพของโลกใบนี้ เป็นแสนแสนล้านล้านทฤษฎีแต่นั่นแหละพี่น้องลองคิดเลย ห้าหมายของเท อยู่สักปากโบรุณหลังว่า ทฤษฎีมนุษย์ตกสร้างมาจากลิงใช่ไม่ได้เอาเลย อยู่เพื่อที่อยู่ให้บายพี่น้องผมว่าเนี่ยด้วยหลักการของอันอิสลามที่เราจะถืออยู่นี่พี่น้อง มันบาย มันก็เรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จรูป อิสลามนี่ สำเร็จรูปเพื่อลาพี่น้องมาจากอัลลอฮฺตะอาลาโดยตรง หลังเลยนะ กุรอาน เร็วถึงนบีลาวมาถึงพานนบีมาแจ้งนบีมามันเป็นสูตรสำเร็จที่ตายตัวมา แล้วนบีมาบอกซอบัตซอบัตบอกตาบีอินตาบินบอกตาบีอินตาบีอิน มาถึงพวกเรา ไม่ปักคิดอยู่นะฮะ ถึงถ้าเป็นของกลุ่มอื่นๆล่ะพี่น้องลองคิดเลย คิดสูตรกันและสูตรทฤษฎีทฤษฎีพี่น้อง ทฤษฎีว่าด้วยเรื่องจนทฤษฎีว่าด้วยเรื่องรวยทฤษฎีของโลกใบนี้ทฤษฎีการดำรงชีพของโลกใบนี้เป็นแสนแสนล้านล้านทฤษฎีแต่นั่นแหละพี่น้องลองคิดเลย ห้าหมายของเท อยู่สักปากโบรุณหลังว่า ทฤษฎีมนุษย์ตกสร้างมาจากลิงใช่ไม่ได้เอาเลย ทฤษฎีที่ว่าโลกนี่มันเดินทฤษฎีดวงอาทิตย์เดินเวียนรอบโลกปนี้ไม่ได้ขึ้นกลางออกผลัดกลางตก ก็โทกยกเลิกลาพี่น้อง นั่นแหละเนื่องจากมาจากหัวคิดของมนุษย์ดอก เนี่ย คิดมันตดลงคิดมันตดลงมันตั้งทฤษฎีขึ้นมาที่นั่น แต่ของเราอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง ทฤษฎีมาสำเร็จรูป จากอัลกุรอานจากหะดีษ อุลามะ ข่าวที่เรา ทำ เนี่ยทฤษฎีการใช้ชีวิตในดุนยาถามว่าใช่คือ โอ้เพื่อนเขาต้องแข่งกันถึงความเจริญตรงพันนั้นตรงพันนี้ พวกเราล่ะ ได้อัลฮัมดุลิลละห์ อยู่ได้ไม่เดือดร้อน ได้ละพี่น้องถ้าพอเผาเพลงเผามันเพลงมันเพลงพี่น้องเนาะมั่งนี้นี่เผาเสียงว่าหน้านำติรัวรวยเลยเสียงว่า เอาทฤษฎีการใช้ชีวิตในช่วงที่เผาเพลงละพี่น้องเดือดร้อนบ้างไหมไม่ ได้ทำงานลูกสาวเลยได้ทำเลยพี่น้อง ทำปลือไม้เผาล่ะก็เก่งเพชรเสียละเลยนำติอย่าใช้ มันก็ปีในโจนี่ซะว่าไม่กี่ปีที่รุ่นสมัยนั้นพี่น้องเนาะเผามาเผานี่ก็เพลงเหมือนกัน เร่งจะรู้ไปกินงานพันนี่ไม้เลยแหละเก่งตีนี่เนาะ เก่งเพชรลงเลยน้อง ได้ดังพี่ มาเผาโทกก็ได้มาเผาเพลงก็ได้น้ำมันโทกก็ได้น้ำมันเพลงก็ได้ พวกเราพร้อมที่จะรับ จากการ โกโดโกดาดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา